ความความหนา ความหนาเลยสามแผ่น
สามแผ่นเท่าหนา หนาเท่ากับศูนย์จุดแปดมิลเหรอ
ช่วงหนาขึ้นเลย
ไม่ครับ
ออกก็คือขึ้น
หนาคือหนาเพื่อเสริม
เป็นเพื่อให้
เสริมให้ตรงนี้มันลอยขึ้นมา
มัน ติ้งนะ
อ๋อ
นี่ฮะ
อ่า
อ๋อหลับตาไม่ใช่เอาไม่เห็นหน้าดีกว่าอ่าโอเค วางกระดาษครับ กระดาษอยู่ไหนสามแผ่นเมื่อกี้อยู่ไหนสามแผ่นเอาอยู่นี่วางเข้าไปครับสองแผ่น อีกแผ่นหนึ่งครับ
มันบังดิจาน
ฮะอะไร
อืม
ไม่ไม่ต้องการให้ไม่ต้องการให้เห็นถึง know how ถึง how to ให้เห็นแค่รอบๆไปเฉย
อืม
เอามึงกดทิ้งเหรอเมื่อกี้
เปล่าไม่ได้กดทิ้ง
เสร็จแล้วอะพี่เราทำเลย
มันปิดหน้าจอเฉยๆแต่มันยัง
ทีนี้ปลอดภัยหายห่วงไม่โดนแท่นแน่นอน
แต่มันยังรันอยู่ใช่ไหม
รันรันอยู่นี่มันเป็นรัน
ไฮโซจริงๆไงซัมซุง
ฮะ
ตอนนี้ต้องซื้อ Apple มาใช้
มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้
Apple ก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไร
ไม่มันไกลไม่เป็นไร
มันทุเรศมันเชื่อมต่อเลยกูกูไม่ได้ใช้ชอบซัมซุงกูมาซัมซุงนึกออกไหมมึงก็รู้ว่าของกูเนี่ยสาย
มันไกลไม่
iPhone ใช่ป่ะ
ไงใช่
กูสาย iPhone
อ่ะแม่
ใช้ตั้งแต่ iPhone 5 แล้วไม่อยากจะคุยโถ
อ่ะ
วางสองหรือสามสามเลย
โอ โอโอ
ด้ามสามแผ่นแล้วอ่า
โอโอเอ็กก็ไม่ขึ้นแล้วจ้ะ
ไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมยาวจังเลยตัวเองเอาสั้นๆดิ
แล้วแต่ทำก็จะเป็นสามแผ่นไง
เอาเอาแล้วแต่มันเป็นแล้วแต่มุมมองใช่พี่เสร็จยังพี่ตัดเสร็จยังโอเค
อันนี้มอคค่านะจ๊ะเปิดช็อกโกแลตใส่มาให้ที่แตกแล้วของผมอะ
เอออร่อยว่ะ
อืม
ยี่ห้ออะไรอะ
ยี่ห้ออะไรก็กดนะซื้อก็กดใส่ช็อกโกแลตมานิดนึง
นักปุ๊บไม่พอสามแผ่น
นะ เดี๋ยวขี้แตกไม่รู้เองเนี่ย
สองแผ่นเลย ได้สองแผ่น
พี่ทำทำทำกระดาษดีหรือเปล่า ใหญ่ไปไหมถ้าใหญ่ไปผิดนะ ใหญ่ไปนี่มันจะนูนนะคราวนี้จะตัดตัดไม่ได้นะใหญ่ไปนะทำเล่นแค่กระดาษเฉยๆนี่ตัดไม่ได้นะ
ให้มันพอดี
ต้องมาดีครับต้องมาดี
ให้มันพอดี
อันนี้จะตัดไปทำอะไรจ๊ะ
เรื่องของกู
ผมเรียบร้อยเลย
เรื่องของคุณครับ เอาเอายังมาต่อไหม
ต่อแล้ว
ต่อไหม
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่จ๊ะ
เดี๋ยวจะฝากฝากเลยนะ
อืม
ฝากอีกสี่หมื่นฝากไปนะ
ไม่รู้แล้วเป็นความเสี่ยงจานเนี่ย
อุ้ยมันก็พูดจังเลยเสียงเสียงเสียงเนี่ย ในดาบคนเนี้ยไปยาลา ยังไม่ตายเลยอ่ะ
ทำไมเขาเสี่ยงตาย
อ๋อ มันก็พูดจังเลยเสียงเสียงเสียงเดี๋ยวก็เพลินชุดในห้องเล่นซะเลยดิ
ไม่รู้ ผมไม่รู้
มึงไอไอไอเอ็มอ่ะมีเล่นสี่ห้าล้านยังไม่เสี่ยง
อืม
ไอเอ็ม
ไม่รู้ก็ย้ายมันเลยคุยมันรายเดียว มันถามว่าตอบ ตอบตอบยังไงคุยเดียว
อ้าวมาแล้วอีกหนึ่งครับ
โอ้ยนึกจะมาก็มาพี่เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่มาแล้วอื้อหือเอาเอาหาที่นั่งให้แกหน่อยไปนั่งนู้นเลยพี่ไปนั่งนู้นเลยตรงนู้นนะ
นี่ครับมานั่งนี่ก็ได้ครับนี่เลยครับ
คือผมไม่โยกผมผมมาโยกแล้วผมเข้าใจหลักการผมก็
ไม่เป็นไรโอ้มึงเนี่ย
ผมก็เลยลงไปอีก
เอาน้าเนี่ยไปนั่งไหนอะ
เออแต่จะอันนี้ไม่เข้าใจหลักการแล้วใช้กฎหมาย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อืมนี้ก็ได้เอาเอาเครื่องมือลง
อ๋อมีเก้าอี้เสริม ใครจะวิ่งมาทำให้สะอาดล่ะ
นี่ยังไม่ได้ใช้
โอ้โห
อุ้ยไม่ได้มาไม่ไม่มาไม่ได้นะไม่มาไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณครับ
นี่ไงพี่นกไอ้ยพี่ต่อยคนนี้อายุหกสิบเก้าเห็นไหม
อ๋อ
หกสิบเก้ากันเลยทำไมมันถึงได้แตกต่างกันเช่นเนี้ยพี่พี่นิดเนี่ยหกสิบเก้านี่หกสิบเก้าเหมือนกัน
ครับ สวัสดีครับ
โอ้
ผมเจ็ดสิบผมเจ็ดสิบ
ครับ
ทำไมถึงได้แตกแตกต่างกันเช่นนี้ล่ะ
ผมผมผมมาโลเก้าห้าครับ
เทาะเก้าสี่
อ่าก็แก่กว่าผมปี
โอ้ยตายแล้วคนเรานี่มันไม่ได้
แต่ทำไมยังหัวยังไม่ขาวเนาะ
กระปี้กระเป๋า
ฮะ
ย้อมอ่ะ
ไม่ขาวไม่ไม่ได้ยอมอ่ะ
ผมผม โอ
มัน้เรื่องที่ความเครียดไง
นั่นแหละ ผมไม่ขาว
ไม่เครียด
พี่คนนี้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันพี่ต่อยเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันเลย
โอ้
ตกไปอย่างเดียว
ไม่มีอะไร
ตกปลาอย่างเดียวใช่ตกปลาอย่างเดียว
ชอบตกปลา
ผมก็ชอบตกปลา
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
เออ
เขื่อนเขาแหลมก็ไปอยู่เรื่อย
นี่ผม นี่ผมกำลังจะออกเรืออยู่เนี่ย
พี่เป็นนัดเจอกันสองคนเลย
เออ
นี่ตกปลาทีสองวันสองคืนไม่กลับบ้านไม่กลับช่องพี่ต่อยเนี่ย
ส่วนมากพอเนี่ยเดือนธันวาพวกพวกก็กลุ่มผมมันก็จะไปไปตราดไปตราดครับ
โอ้
คลองใหญ่
เดี๋ยวก็ออกเรือทันไปนี่ดีกว่าไปลองดูลองดู
แลกเบอร์อีกแล้ว พี่ต่อยจดเบอร์ทุกคนนะ
นี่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 เดี๋ยวผมให้ดู
เสริมอะไรเนี่ยสองเสริมสองแผ่นคนนะ
ผมกำลังจะออกเรือนี้
ตัดไหมเสริมเหรอไม่เสริมเหรอ
เสริมสามหรือสอง
ดีและถูก
ตั้งเสร็จแล้วก็เอาออกใช่ไหมครับ
ออกออกจังหวัดไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งเสร็จแล้วเอาออกสิ
นี่
เสริมสองแผ่นครับ เสริมสองแผ่น
อยู่พัทยาแต่จะจะจะลากไปก็ได้ไม่เป็นไร
วางสองแผ่น
อ๋อ
ลากได้
พัทยาอ๋อเล่นสปีดโบ๊ทเล่นเรือนี่เลย
เออเออนี่ กูว่าแล้วเชียวนี่พี่
เรือ
อันอันนี้เรือส่วนตัวเลยเหรอโอ้แจ๋วแจ๋ว
ส่วนตัวครับ แล้วจะไปได้ถูกกว่าด้วย
พี่พี่ พี่ต่อย พี่ต่อย คุยค่อยหนึ่งพอดีอัดเสียงนิดนึง
โอ้โอ้โอ้โทษที
อัดอัดอัดไปดูเดี๋ยวเขาจะเครียดกันเปล่าๆพี่
อ๋อพัทยานี่เห็นลม
ลองกี่แผ่นนะพี่
สามแผ่นครับ
สามแผ่น
เอาให้เสมอเสมอเลยนะ
อ่าสามเขาบอกสองไม่เหรอ
เอาเอาให้เสมอเสมอ สองก็ได้สามก็ได้แล้วแต่แต่ของผมเนี่ย ขวดน้ำขวดน้ำพลาสติกเนี่ยตัด
ที่ส่งมาให้เนอะ
ครับ
ลองได้เลย
แล้วก็ลองเข้าไป อยู่นานด้วย ไม่ต้องตัดบ่อย
อืมใช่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 โอเค
อืม
ขอบคุณมากที่
ๆ แต่ทำทำไปเดี๋ยวก็ไม่ต้องลองแต่แรกๆอะผมก็ลอง
ใช่ใช่ทำไมไม่ทำไมไปไม่ลอง
เขียนเขียนหน้านี้เลยเหรอครับ
ทำทำไปก็ไม่ต้องลอง
ลองได้ไหม
ครับ
เอายัง
เราจะ
เอายัง
นั่นแหละอ่านั่นแหละใส่นั่นเลย
เฮ้ยกระดาษผมเลยไปเป็นไร
อ่าเวลาใส่เอานิ้วกดหน่อยอ่ากดมันมันจะได้เวลา
อยากอยากอยาก
มันจะได้เหมือนแบบ
พัทยาก็ใกล้ผมผมอยู่
มันจะไม่กระดก
อยากอยากอยากจะไปอยากจะ
ตรงไหนผมอยู่ผมอยู่
กดกดแล้ว
ไปเมื่อไหร่
สัตหีบ
ก็หมุน
อยากจะไปเมื่อไหร่
อ่า อ่าล็อกอ่า
ยังไม่รู้เลยครับ
แล้วก็มาใส่ดอกข้างนี้ ดอกดอก
ตัวนี้นะ
อ่าใส่ดอกตัวนั้นน่ะตัวตัวตัวแบบ แล้วก็เอาไว้นั่น ชนก่อน ใส่ก่อน เอาเหล็กใส่ก่อน
เรือจอดที่พัทยาเลย
หลักๆก็ได้ประมาณเนี้ยจริงๆมันได้
ครับ
อ่า
หมด
ใส่แล้วก็ชนอ่านั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ
มีอาหารทุกมื้อ
นี่นะวิธีใส่นะ
นั่นแหละ ครับวิธีใส่อย่างเงี้ยแหละ
ครั้งแรก
โอเค
ต้องต้องชนนะจำไว้เลยอ่ะจะชนขีดหนึ่งจะชนขีดสองก็ได้
มีห้องห้องแอร์ห้องแอร์
ชนขีดนอกก็ได้ชนขีดในอย่างนี้ก็ได้
มีห้องแอร์ห้องน้ำ
ผมไปประมาณกี่คนเหมาคืน
แล้วแต่ แต่เวลาทำต้อง
ได้สิบคน
คือต้องให้มันเท่ากันน่ะ
ได้สิบคนครับ
ให้มันเท่ากัน
วันเท่าไหร่คืนเท่าไหร่
ไม่งั้นตัดออกมาดอกมันก็ไม่เท่ากันร่องไม่
ฮะ
แต่แต่ถ้ามันติดอย่างเงี้ย
เท่ากัน
อะไรนะครับ
ติดยังไง
ไม่ใช่ค่าค่าเช่าอ่ะค่า
เนี่ย เนี่ยเลื่อนแล้วติด
อาจารย์
เช่า
ฮะ
เรื่องแล้วไง
ค่าเช่าวันคืน
วันวันหมื่นห้า
อ่าสองก็สองนะ
หมื่นห้า
ถ้าเลื่อนแล้วติด
ครับ
เย้
วันวันกับคืนเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันหนึ่ง
ก็อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าติดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เช้ากับเย็น
อ๋อ
ไม่ไม่
ไม่รู้ว่าพี่ผมไม่ได้เรื่อง
ไม่ไม่ไอเรื่องติดไม่ติดแล้วพี่พี่นกเพราะมันจะไม่โดนมันมีกระดาษเสริมไง
อ่า
นี่ก็ได้
อ๋อน่าเหรอโอเค อันนี้เสร็จแล้วนะเนี่ยอันนี้ตัดได้เลยปลอดภัยสุดๆ เอ่อ
เชื่อสแลกผมไม่ได้ซื้อนะ
พี่ จะให้ทำแล้วถ้าเกิดใส่กระดาษได้โอเคละเนี่ยคือมันพอมันใส่กระดาษปุ๊บมันจะมันจะเสริมมันจะลอยเป็นนั้นออกปะมันจะลอยแล้วริ้วเปียวร่องเนี่ยมาออกปะได้เลยเห็นไหมเสริมกระดาษนิดนึงอันนี้อันนี้จมอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างบนนึกออกปะ
อะไรอ่ะ
เสริมได้กี่แผ่นสองแผ่นเหรอ
คุณจิ๊ก
สองแผ่น
แถวไหนอะ
เสร็จแล้วเนี่ยเสริมกระดาษ
ผมเนี่ยบ้านซื้อไว้อยู่รามคำแหงสองเนี่ยครับ
อ่า ไม่ต้องแน่นมาก
รามคำแหง
ซอยซอยแยกยี่สิบเก้า
แยกยี่สิบเก้าเหรอครับ
รามคำแหง ครับ
ทำไมอ่ะพี่พุ้งเป็นไรอ่ะ
จานน่ะโดนผมยังคว้าให้ทัน
แต่ตอนนี้ผมผมไปไปอยู่สัตหีบไป
ชนยังได้ยัง
ไปอยู่กับแฟนเขา
ไม่ได้ก็อย่างนี้
อ่ะต่อต่อต่อ
ยังรับราชการอยู่ที่ไอ้
ติดว่า
เกร็ดแก้วตำบลเกร็ดแก้วอ่ะ
อ่า
แยกจากบางสะเรไปครับ
อ่ะอุ้ย work มาก
โอ้เราต้องวนหาเจ้าสีทิศทางเลยเหรอ
เยี่ยมไม่โดนเลย ไม่ลอยไม่เป็นไม่ลอย
ก็คือ
อ๋อเราต้องมาทางนี้ด้วย
เรา
เนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่โดนอะไรมา
ก็คืออย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
ดูดูว่ามันโดนแป้นหรือเปล่าไอ้ตัวนี้
ตำบลตำบลเกตแก้ว
ครับ
มันขูดกับแป้นเปล่า
อย่าเพิ่งตัดนะ
อำเภอสัตหีบ
อ่าขูดกับแป้นเปล่า
จังหวัด
อ่ะพี่พี่นิด
ชลบุรี
มาต่อ
ผมว่าอันนี้มันไอ้นั่นไปหน่อยนะ
พอพี่ทำเสร็จใช่ไหม
อ่ะมันจะยังมันยังไม่นั่นเดี๋ยวให้อาจารย์ดู
ทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมไม่มีอะไรพี่ไม่ต้องกลัวแล้วคราวนี้มันเสร็จปุ๊บแล้วพี่วางอย่างนี้ปกติ พี่จะกดยังไงจะกดอย่างนี้ท่าไหนก็ได้มันก็ไม่โดนนะออกมันจะลอยเนี่ยแล้วพี่ก็ดึงออกมาว่ามันว่ามันขูดหรือเปล่า ขูดไหมอ่ะอันนี้ขูดนิดนึงขูดเพราะอะไรมันติดนึกออกปะพี่ยกตัวนี้ขึ้นมานิดนึงเข้าใจปะพี่ไม่ต้องกลัวนะเพราะส่วนกระดาษมันจะไม่โดนละอ่ะมันไม่นะมันไม่โดนแล้วมันก็จะลอยแล้วมันนึกออกปะ ร้อยยกอีกอะไรนะวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมอะทีนี้เดี๋ยวเราตัดลงมือตัดเลยนะ พี่ พี่ดาบเป็นไงบ้าง พี่
รอนิดนึง
ฮารินล่าศัตรูยังน่ากลัวนี้ทำกุญแจนี่ง่ายนิดเดียว
มันไม่ง่ายนะ
ตอบหนึ่งมาแป๊บหนึ่ง
ใครว่าง่ายไม่ง่ายเลย
รอนิดนึงก็เดี๋ยวให้อาจารย์ทำให้
อะพี่พี่
มันมันขูดกับดอกเจาะ
ไม่เป็นไรดอกขูดดอกไม่เป็นไรอย่าขูดแท่งขูดดอกไม่เป็นไรอะทีนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมทีนิ้วดูนะ อันนี้สองแผ่นแล้วนะ
ครับ
วางลงปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ก็ลองดูว่ามันมันมันโดนตรงนี้เข้าตรงนี้ได้ไหมโดยการเอาออกมาวางแล้วไปปุ๊บ อันนี้อันนี้แน่น อันนี้อันนี้ล่างนะเห็นปะล่างนะ โดนนะ โดนแท่นตรงนี้นะ ไม่โดนนี้นะแท่นโดนแท่นนี้นะก็จับยกขึ้นมานิดนึงทำไปคิดไปไม่มีอะไร มันไม่ระเบิด ปุ๊บเห็นก็ลากไปแล้วได้แล้วเรายกขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็สามารถที่จะถูได้ อันนี้ก็ไม่โดน อันนี้ก็ไม่โดนมาตัดได้เลยนะ แต่ว่าวิธีการเข้ามันมีวิธีมันนะ ไม่ใช่ว่านึกจะเข้าเข้า เข้าผิดสะบัดหักอีก
นั่นแหละ มันยาก ใครว่าง่ายไม่ง่ายสักที
อ่าใส่เสริมกระดาษ
เข้าผิดสะบัดหัก
ทวนเข็มไหมอาจารย์
ถูกต้องนะครับ เออเก่งนี่ว่าไอ้นี่ขนาดไม่มีเงินซื้อเนี่ย มันฟังจนจำได้ไง วิธีการเข้าให้ทวนเข็มครับอ้าวกระดาษอยู่ไหนวะ กระดาษอยู่ไหนอะนี่เหรออันนี้เมื่อกี้พี่ต้องมีสามแผ่นนะ
แผนที่สาม
อืมดีมากเลย
ไม่ต้องลองกระดาษ
อืม เดี๋ยวเขาเดี๋ยวน้องก็โดนแท่น
อ๋อ
เออ น้องจ่อยโดนแท่นโอเคนะ
ตัวนี้ต้องม้วนให้แน่นหน่อย
เสร็จปั๊บ เอ้ย ตื่นเต้นทีนี้
รับแล้ว
ล็อก
ลุกขึ้น
ล็อกล็อกเลย
อะ ทุกคนมานี่ มาดูต่อ
เบอร์โทรไม่เห็นมีเลย
เฮ้ย น้ำ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
น้ำ
น้ำผมเนี่ยแหละ
น้ำทำไมเป็นหกอะ น้ำใครอะ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
น้ำผมเนี่ยแหละอาจารย์
อ่า
เหรอ
นี่ไง
ผ้านี่ได้ไหมล่ะ
ขนาดใส่แว่น
ฮะได้ได้ได้อะทีนี้ต่อนะครับ ต่อต่อต่อ ถึงจุดสำคัญละ จุดไคลแม็กซ์ละ